กนกพล
กนกพลศรีสาโน
เปิดไมค์
หนึ่ง สอง สาม สี่ มีตั้งหกหน้าเนี่ย
กดค้าง กดค้าง
UHF connected.
อ๋อ เยอะเลย
ดังได้สดับมา จิตตกรรม อะไรวะ จิตรกรรม ในการออกไปเพื่อคุณใหญ่ของพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ ได้เป็นน่าเพลิดเพลินในถ้ำชื่อกรันดกะ พระเถระอยู่ในถ้ำนั้น 60 ปี ไม่
อติเรกา
อยู่
เกิน 60 ปี
เกิน 60 ปี ไม่พึงลืมตา
ไม่เคย ไม่ใช่ไม่พึง
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยลืมตาแลดูถ้ำ เพราะท่านเป็น เพราะแลดูเพียงชั่วแอก เพราะท่านแลดูเพียงชั่วแอก เพราะฉะนั้น ท่านจึงไม่รู้ว่า
จึงไม่รู้แม้ความที่
จิตรกรรม จึงไม่รู้แม้ความที่จิตรกรรมมีอยู่ในถ้ำนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสวัตรคือ
ถามว่า
การ
ถามว่าก่อน
ถามว่าท่านไม่พึง ถามว่าท่านไม่พึง
วัดวัด
ลืม
วัด
วัดคือการชำระเสนาสนะ
อ๋อ ถามว่าวัตรคือการชำระเสนาสนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุพึง
กวาดหยากไย่
กวาดหยากไย่บนเพดานก่อน มิใช่ดังนี้มิใช่หรือ จริง อะไรวะไม่ใช่
พระเถระ
พระเถระไม่ชำระเสนาสนะ บ้างหรือ ตอบว่า ถูกต้องพระเถระไม่ชำระ อันเตวาสิกเป็นต้นต่างหากชำระเสนาสนะของท่าน ต่อมาวันหนึ่งภิกษุหลายรูป เที่ยวจาริกไป
ไปใน
ในเสนาสนะเห็นจิตรกรรมจึงกล่าวว่า จิตรกรรม น่าร่มรื่นยิ่งพระเจ้าค่ะเฮ้ยท่านผู้เจริญ
ทำไม
พระเถระนั้น
ไปได้สิ
กล่าวว่า ท่านผู้มีอายุ เราอยู่ในที่นี้
โอ้พระประดิษฐ์นะ
ตลอดกาลมีประมาณเท่านี้ ยังไม่รู้เลย เราอาศัย
นี่ไง
ท่านผู้มีตา
กฤษณะกับ <laughs>
จึงรู้วันนี้ ส่วนที่ประตูแห่งถ้ำของพระเถระนั้น
วันไหนนะ ไม่แบตต่อเลย
ส่วนที่ประตูแห่งถ้ำของพระเถระนั้น มีต้น กากระทิงต้นใหญ่อยู่ แม้ต้นกากระทิงนั้น อันพระเถระไม่พึงแลดูข้างบนเลย
ไม่เคยไม่เคยไม่ใช่ไม่พึงปุพพะ
ไม่เคยแลดูข้างบนเลย ได้ยินว่า พระเถระ เห็น ได้ยินว่าพระเถระ เห็น
เกสร
เกสรของดอกกากระทิง
ไม่
ร่วงลง
ไม่ใช่ เห็นเกสรตกลง
เห็นเกสรตกลงบนแผ่นดิน จึงรู้ว่า
จึงรู้ความที่
จึงรู้ความที่
ต้น
ต้นกากระทิงนั้นมีดอกบาน ตลอดปี
อืม
พระราชาทรงสดับคุณสมบัติของพระเถระแล้ว ประสงค์จะไหว้จึงส่งข่าวสารไปถึง3 ครั้ง เมื่อพระเถระไม่มา จึง สั่งให้ผูกถันของหญิงผู้มีบุตรอ่อน ด้วยผ้าผูกถัน ให้ประทับตา
ในมหาคามก่อนดี
ในมหาคามให้ประทับตา ด้วย อะไร
พระราชจัน
ด้วย
พระราชลัญจกร
ด้วยพระราชลัญจกร
ว่า
ว่า พระเถระไม่มาเพียงใด เด็กทั้งหลายไม่ได้น้ำนมเพียงนั้น พระเถระไปสู่มหาคามเพราะความเอ็นดูเด็กทั้งหลาย พระราชาทรงสดับเรื่องนั้นแล้ว จึงให้นำพระเถระมายังภายในบุรี ไหว้แล้วให้ฉัน แล้วกราบทูลว่า เอ้ย แล้ว
ตรัสว่า
แล้วตรัสว่า ท่านเจ้าขา วันนี้ไม่มีโอกาส พรุ่งนี้ข้าพเจ้าจักรับศีล จึงถือบาตรของพระเถระตามไปส่งหน่อยหนึ่ง ไหว้กลับพร้อมกับไหว้
ไหว้เสร็จแล้วพร้อมกับพระเทวี
กลับแล้ว ไหว้แล้วกลับพร้อมด้วยพระเทวี แม้วันรุ่งขึ้น พระราชาถวายทานอย่างนั้นนั่นแหละ ตรัสว่า พรุ่งนี้ข้าพเจ้าจักรับศีล ดังนี้ ยังการให้น้อมล่วงไปด้วยอุบายนั่นตลอดสัปดาห์หนึ่ง ส่วนพระเถระในเวลาที่พระราชาและพระเทวีไหว้ ก็ถือเอาเพียงอาการว่าสัตว์ เพียงอาการว่าเป็นสัตว์ ไม่กระทำการแยกแยะว่าเป็นสตรีเป็นบุรุษ เพราะฉะนั้นในเวลาที่พระราชาและพระเทวีเหล่านั้นไหว้ จึงได้กล่าวอย่างเดียวกันว่า จงมีความสุขเถิดมหาบพิตร พระเถระนั้นอยู่ในมหาคามตลอดหนึ่งสัปดาห์ พระราชาทรงมีพระราชานุญาตให้กลับไปด้วยทรงดำริว่า พระเถระอยู่ในที่นี้ลำบาก ไปสู่ถ้ำของตน ในกลางคืนจึงขึ้นสู่ที่จงกรม เทวดาผู้สถิตอยู่ที่ต้นกากระทิง คิดว่า แม้ พระผู้เป็นเจ้านี้มีศีลบริสุทธิ์มีศีลบริสุทธิ์หนอ จึงได้ยืนถือ ด้ามประทีป พระเถระจงกรมด้วยมนสิการถึงกรรมฐานนั่นเอง กระทำ ถ้ำกระทำภูเขาทั้งสิ้น ให้ สะ เทือนให้สะเทือนสถานในระหว่าง มัชฌิมยาม บรรลุพระอรหันต์แล้วบรรลุพระอรหันต์แล้ว เรื่องพระเถระจิตตคุตถะ ในศีลนิเทศ
จบ
ส่วนจ
จบแล้ว
บแล้วส่วนอาชีวปาริสุทธิศีล ย่อมหมดจดเมื่อภิกษุ
ย่อมหมดจดแก่
มี ย่อมหมดจดแก่ภิกษุผู้มีอาชีวะ โดยชอบ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสในมหาสติปัฏฐานสูตรว่า ภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมาอาชีวะเป็นไฉน ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในศาสนานี้ ละมิจฉาชีวะ สัมมาเลี้ยงชีวิตด้วยสัมมาชีวะ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่านี้เราเรียกว่าสัมมาอาชีวะ ในอรรถกถามหาสติปัฏฐานสูตรนั้น ท่านกล่าวว่า บทว่ามิจฉาอาชีวัง
ความว่า
ความว่า ทุจริตทางกายและวาจา ที่เป็นไปเพื่อประโยชน์
ที่ใครให้เป็นไปอ่ะ
ที่
มันเป็นเหตุกรรมอ่ะ
บุคคลให้เป็นไปเพื่อประโยชน์ มีขาทนียะและโภชนียะเป็นต้น บทว่าสัมมาอาชีเวนะ
คือ
คือ ด้วยอาชีพที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสรรเสริญแล้ว
แปลไอ้กายทุจริตก่อนก็ได้นะว่าทุจริตอันเป็นไปทางกายและวาจาที่บุคคลให้เป็นไป เพื่อประโยชน์แก่ของคนเคี้ยวและของบริโภคเป็นต้นชื่อว่ามิจฉาอาชี แปลอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
ครับ
You have disconnected.